สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mollytears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ ความปรารถนาใดที่คุณจะสมปรารถนาเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวมาเลือกกองกันนะคะ นี้กองหนึ่งเลขสามสิบสามกับสามสิบสองนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Energy ของคุณจะเป็นประมาณว่าไม่ว่าต่อให้คุณจะไปถาม เออ เวลาคุณที่จะ เวลาคุณจะตัดสินใจในเรื่องอะไรใช่ไหม ไปถามไปดูดวง หรือไปถามใคร ครูรุ ครูบาอาจารย์ หรืออะไรก็ตามอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะ เออ สิ่งที่ไพ่บอกเนาะ สิ่งที่ สิ่งที่ไพ่สื่อก็คือ คุณต้องกลับมาเชื่อมต่อกับภายใน อืม ไม่ว่าจะไปถามหรืออะไรก็ตามอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะ คนที่ตัดสินใจได้ดีที่สุดคือคุณเอง ภายในคุณต้องกลับมา เอ่อ อยู่กับภายใน เชื่อมต่อกับภายใน กลับมาอยู่กับความรู้สึกทำความเข้าใจกับตัวเอง ถ้าใคร energy ใครนะคะ ที่ยังไม่มีการที่แบบเชื่อมต่อกับ เอ่อ ตัวเอง หรือทำงานกับภายในอะค่ะ ให้กลับมาอยู่ที่ตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไร เอ้ย ไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามอะค่ะ คุณจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ประมาณนี้นะคะ energy แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ความปรารถนาใดนะคะ ที่คุณจะสมปรารถนาเร็วๆนี้ ว้าว The Star High Priestess เนี่ย สุดยอด King of Pentacles King of Swords Four of Pentacles Seven of Cups อืม Two of Swords Two of Cups Nine of Wands และ Six of Pentacles ค่ะ เอ่อ อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ แล้วก็ธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูครบทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ ลองฟัง Energy ดูเนาะ Energy ของคุณนะ เฟิร์สคิดว่าความปรารถนามันมีไพ่คู่ขึ้นมา ไพ่ความรัก อาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ เนี่ย ไพ่ High Priestess ขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณ เป็นคนที่มี intuition แรง แต่บางทีคุณอาจจะไม่ได้เชื่อ คุณอาจจะแบบใช้ตรรกะใช้เหตุผลนะ ในบางพลังงาน บางคนก็ เอ่อ บุคลิก บุคลิก เอ่อ ตัวแทนละกัน เออ บุคลิกถูกแหละ มีความที่แบบใจดี มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความที่แบบมีเมตตา รักสัตว์ รัก ธรรมชาติ หรืออะไรก็ได้ เป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ เป็นคนที่มีความ สนุกอยู่ในตัว แบบใครอยู่ด้วยก็แบบรู้สึกดี มีความสุข แล้วก็เป็นคนที่เซนส์แรงอะ แต่บางทีไม่เชื่อเซนส์ตัวเอง อืม อาจจะใช้ความคิด ใช้ตรรกะ ใช้เหตุผลมากเกินไป ลองฟังเสียง ฟังความรู้สึก ฟังเสียงใจนะคะ เนี่ย ดู ดูดิ มันมีความลังเลขึ้นมา เนื่องด้วย ไม่รู้นะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักละกัน เฟิร์สคิดว่ากลุ่มนี้ กลุ่มกองที่หนึ่ง จะสมหวัง จะสมปรารถนาในเรื่องของความรัก เออ กำลังจะได้เจอคู่ เจอ partner เจอ กัลยาณมิตรก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนตอนนี้อาจจะมีคุณอะเป็น เป็นที่รู้จัก เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนก็ได้นะคะ The Star แล้วก็มีความที่แบบ คนเข้ามาเยอะ แต่เลือกไม่ถูก มีความลังเล ลังเลคนอีกคนนึงก็หรือว่าลังเลว่าแบบจะเลือกทางไหน จะเลือกคนไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้ให้ใช้ความรู้สึกของคุณว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร ให้ฟังเสียงจากภายในเหมือนไพ่ Oracle ที่ขึ้นมาเลยว่า Decide for yourself ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คุณตัดสินใจเอง คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจเองได้ ให้ฟังเสียงภายใน ภายในจะเป็นคนนำทางคุณเองนะคะ ให้เชื่อในเซนส์ เชื่อในความรู้สึกของคุณนะคะ เดี๋ยวขยายเพิ่มเนาะ Eight of Pentacles The Hermit เนี่ย จริงๆด้วย Three of Pentacles อืม โอเค บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางด้วยนะคะ หรือ เอ่อ เนี่ย Hermit ก็คือเป็นคนที่เหมือนต้องมีการอยากปลีกวิเวกก็ได้ หรือคุณแบบมันมีสัญญาณแล้วว่าคุณอยากจะกลับมา กลับมาอยู่กับตัวเอง อยากจะ เอ่อ อยู่เงียบๆ อยู่กับตัวเอง อยากจะลองทำสมาธิก็ได้ หรือเป็นคนที่แบบ เอ่อ ชอบทำสมาธิอยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีการที่แบบอยากจะแบบปลีกวิเวก เออ อยู่สันโดษ อยู่ในห้องคนเดียว เก็บตัว หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ แบบฟีลอยากอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้ มีการ เจอก็ได้ เจอเพื่อน ครอบครัว เจอเพื่อนละกัน เจอเพื่อนกัลยาณมิตร สายจิตวิญญาณด้วยกัน อ่ะ เฟิร์ส เฟิร์สขอพูดเลยแล้วกันเนาะว่า ถ้าเกิดคุณเลือกกองเนี้ย ไม่แน่นะ อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วแหละ แต่เฟิร์สจะบอกว่าเฟิร์สเพิ่งเข้ากลุ่มตื่นรู้อยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ก็เข้ามาแชร์เข้ามาจอยกันได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเออเหมือนแบบฉันกำลังตามหากลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งอยู่หรืออะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาจอยกันได้ กลุ่มนี้ไม่ตัดสินกัน ไม่มีใครเป็นหัวหน้าใครนะคะ ทุกคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ทางกลุ่มจะมีจัด meeting call กลุ่มนะคะ คุยเรื่อง Angel Number คุยเรื่องอะไรเงี้ย จะมีคนที่รู้หรือคนที่แบบมาแชร์ประสบการณ์กันได้ค่ะ มาพูดคุย จะมีจัดวันเอ่อจันทร์ พุธ แล้วก็อาทิตย์นะ ไม่แน่ใจเฟิร์นไม่แน่ใจแต่หลักๆเลยที่จำได้คือวันจันทร์มีแน่ๆเลยนะคะ จะมีประมาณสามรอบอาทิตย์ละสามรอบนะคะ ก็จะเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้เสนอสามารถเสนอมาได้ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไร Twin Flame หรือเอ่อเรื่อง รักไร้เงื่อนไข หรือการเชื่อมต่อ Higher Self เนี่ยเพิ่งผ่านเรื่องนี้ไป แต่ก็ถ้าเข้ามาใหม่ก็ลองมาโหวตดูได้ค่ะ ว่าอยากจะให้จัด meeting เรื่องอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เอ่อเฟิร์สแปะช่องทางการเข้ากลุ่มไว้ด้านล่างแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไพ่บอกนะ ตอนนี้คุณอยู่ในเส้นทางแล้ว คุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ถ้าสมมติคุณอยู่ในเส้นทางของสายจิตวิญญาณ พลังงานการตื่นรู้ แล้วคุณแบบมีการปฏิบัติอะไรมา ให้รู้ไว้เลยว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องลังเล ให้เชื่อใน intuition ของคุณ คุณเป็นคนที่ intuition แรงบางทีอะเฟิร์สพูดไปแล้วเนาะว่าคุณแบบอาจจะใช้ความคิดอยู่กับความคิดใช้เหตุผลอะไรมากเกินไป ให้วางเรื่องเหตุผลต่างๆ ทั้งสิ้นทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ฟังตัวเองเชื่อตัวเองนะคะ ลบความเชื่ออะไรเก่าๆที่คนอื่นบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่าทำอย่านั่นมันเอ่ออย่าไปเชื่อหรืออะไรเงี้ยให้ลบล้างไปเลยนะคะ แล้วก็เชื่อในเซนส์ตัวเอง แล้วก็ อ่ะเฟิร์สเห็นเรื่องของ เอ่อ รายได้ การเงินที่คุณจะสมปรารถนา อีกเรื่องหนึ่งเนาะเนี่ยเงินจริงๆมันเข้ามาเรื่อยๆคุณมีความที่แบบ เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอะทำงานเก่งเก่งในสายงานของคุณแล้วมันสามารถพัฒนาไปต่อยอดไปได้อีกแบบ ก้าวกระโดดก็ได้เออเนี่ยแล้ว The Star มันหมายถึงอีกอีกในแง่มุมหนึ่งคือ ความหวังเนาะ The Star ความหวังปาฏิหาริย์มันสามารถเป็นจริงได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะทำแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยมันมันจะเป็นไปได้จริงไหมมันสามารถเป็นไปได้แน่นอนถ้าคุณได้เริ่มเริ่มลงมือทำแล้วก็ตามอะค่ะอย่างเช่นจะทำธุรกิจหนึ่งคุณชอบมากๆคุณแบบมี passion กับมันมากๆคุณสามารถทำได้เลยอันนี้เฟิร์สยกตัวอย่างนะคะ อ่าลองขยายอีกนิดนึงนะคะ เนี่ย คุณจะได้เจอเพื่อนๆ เออ อาจจะ อืม บางคนเป็น เป็นสาย healer เป็นแม่หมอ เป็นนักบำบัด เป็น เอ่อ เกี่ยวทำงานเกี่ยวกับการเยียวยา เป็นหมอ เป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณเป็น feel ที่แบบมีความอ่อนไหวมากๆ เวลามีความสุขก็แบบสุขมากๆ เวลามี เอ่อ เวลาเศร้าหรืออะไรก็เศร้าเศร้า คือแบบ จะเป็นคนที่แบบ เวลาเศร้าก็เศร้า เวลาสุขก็สุข เป็นคนอ่อนไหวอะเนาะ นี่สิ่งที่คุณได้สร้าง สิ่งที่คุณได้ทำมา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม การปฏิบัติเอ่ย เอ่อ การที่แบบคุณได้เข้าเส้นทางการตื่นรู้ หรือสิ่งที่คุณได้มอบให้กับทุกๆคนเนี่ย คุณมีการตื่นรู้แล้วนะ คุณเข้าใจในสัจธรรมมากขึ้น แล้วจะตื่นรู้ขึ้นไปอีก อ๋อ การที่มาเจอคลิปนี้ก็อาจจะ พูดเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากเข้ากลุ่มนะคะ เฟิร์สแปะช่องทางการเข้ากลุ่มไว้ด้านล่าง ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคน นะคะ เข้ามาจอยกันได้ แล้วก็ เออ ลืมพูดไป อะไรที่คุณได้กำลังสร้าง อะไรที่คุณกำลังคิดโปรเจกต์ หรือมีอะไรก็ตามที่คุณปฏิบัติหรือสร้าง มันกำลังจะออกเกิด เขาเรียกผลิดอกออกผล อืม ผลิดอกออกผล ช้าๆแต่มั่นคง ดูสิ ความมั่นคง ความสุข คุณได้เจอแล้ว คุณได้พบกับความสุขแล้ว ความปรารถนาของคุณมีทั้งเรื่องของ ความมั่นคงของการงาน อืม แล้วก็ เอ่อ โอกาสที่จะ รายได้จากการงานมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ อืม ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดอะไรเพิ่มดี ไปไม่ถูกเลย ถ้าเป็นเรื่องของความรักเหรอ เอาเป็น อ่ะ ระยะเวลาละกันเนาะ เป็นไพ่ระยะเวลา ถ้าสมมติแบบคุณแบบ เอ่อ กำลังหาเรื่อง ถามหาเรื่องแบบความรักเมื่อไหร่จะเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรารถนาที่จะเจอความรักหรือเรื่องของเงินนะคะ ไหนดูซิว่าช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ สองเดือนต่อจากนี้ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สเปิดอีกใบหนึ่งเนาะ เผื่อแบบมีหลาย มีหลายพลังงาน อีกสักใบ หนึ่งเดือนต่อจากนี้ ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนต่อจากนี้ จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง อาจจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณปรับ energy ของคุณให้อยู่ในระดับความถี่ที่สูงเข้าไว้ ก็คือมีความสุขกับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน ถ้ารู้สึกว่าอยากจะทำอะไร ทำตามความรู้สึกเลย ให้สัญชาตญาณนำทาง นะคะ มันจะออกมาดีเสมอ ถ้าคุณเชื่อเซนส์ตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเลือกได้ สุดท้ายแล้วคุณจะเลือกได้ ถ้าตอนนี้ยังลังเลเรื่องอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ให้รู้ไว้ว่า เนี่ยมันจะมั่นคงเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังรอหรือแบบเมื่อไหร่ฉันจะมั่นคงหรืออะไรเงี้ย จะมีแบบมีการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับเงินเดือนเพิ่มหรืออะไรอย่างงี้ไหมนะคะ ก็ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีเซนส์ มันได้แน่นอนนะคะ ก็ประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนต่อจากนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ กองที่หนึ่ง สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ หมายเลขสามสิบสอง practice tenderness ฝึกความอ่อนโยน อืม จากพลังงานหน้าไพ่ใบนี้ energy ของคุณ เอ่อ สิ่งที่ไพ่จะบอก energy ของคุณตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สลองเปิดไพ่ทาโร่ก่อนละกันเนาะ อันนี้เอาไว้ท้ายสุดดีกว่า เฟิร์สจะได้รู้ว่า energy ของคุณไปเป็นไปทางไหน นะคะ แล้วก็ความปรารถนาใดที่คุณกำลังจะสมปรารถนาเร็วๆนี้ กองสองปึ๊บ ใบแรก Justice Nine of Pentacles Seven of Pentacles Nine of Cups Five of Swords Eight of Swords Seven of Cups Page of Swords The World Page of Cups มีเรื่องของเกี่ยวกับ สิ่งที่คุณ manifest หรือคุณดึงดูดก็ได้นะคะ เหมือนมีการที่แบบคุณกำลังสร้างอะไรบางอย่าง แล้วคุณกำลัง manifest อะไรบางอย่างแล้วเนี่ย ซึ่ง มันคุณสามารถทำได้นะเนี่ย มันกำลังจะคุณกำลังจะได้รับแล้วอะไม่รู้ว่าคุณ manifest เรื่องอะไรอยู่นะคะ แต่มันยังมีไพ่ที่แนะนำอยู่ว่าสิ่งที่มันบล็อกบล็อกไม่ให้แบบมันเข้ามาคือความคิด ความคิดความกังวลหรือปิดกั้นอะไรบางอย่างนะคะ Energy ตอนนี้เฟิร์สลืมพูดเนาะมีธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรธาตุไฟ เอ้ย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแล้วก็ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ฟังได้ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะแล้วลองดู Energy ก็คือ เอ่อคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมเป็นคนที่เอ่อมีความชัดเจนอืมชัดเจนแล้วก็เป็น Energy ที่ เป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยพูดอะไรมากมายแต่เน้นการกระทำมากกว่าแล้วสิ่งที่คุณสร้างสิ่งที่คุณได้ทำมาไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหรือถ้าใครอยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้เอ่อเส้นทางสายจักรวาลพลังงานนะตอนนี้เฟิร์สคิดว่าคุณมาถูกทางแล้วแล้วก็กำลังจะ manifest กำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเลยมีความที่แบบอุดมสมบูรณ์แล้วก็เนี่ยกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา The World ตรงกับเก้าถ้วยเลยนะคะแต่ในกองกองแรกจะเป็นเรื่องเน้นไปในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักเนาะแต่กองนี้เห็นได้ชัดเลยว่า เนี่ยคุณมีการได้อยากที่จะไปเรียนรู้อะไรในเรื่องใหม่ๆคุณมีความที่แบบกระหายในความรู้ไม่รู้จบอะไรประมาณนี้ชอบที่จะเรียนรู้มีไอเดียมีแบบความคิดต่างๆอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็เนี่ยกำลังจะสร้างบางสิ่งบางอย่างกำลังจะที่จะ manifest ดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่มันมี energy ตรงนี้บล็อกไว้สองใบนี้นะคะ Eight of Swords คือไม่รู้ว่าคุณปิดกั้นเรื่องอะไรอยู่อืมมันมีความปิดกั้นหรือ อยู่ในความคิดยังมีความกังวล ยังมีความที่แบบคิดมากหรืออะไรที่เป็น energy ลบๆอ่ะเออซึ่งตรงนี้มันบล็อกมันทำให้มันช้าลงมันเกิดความล่าช้าสิ่งที่คุณจะสมปรารถนาเนาะมันเกิดความล่าช้าแล้วก็ไอ้เจ็ดถ้วยขึ้นมาเหมือนแบบ คุณกำลังเลือกมันมีหลายอย่างเลยเนาะที่ ที่แบบอาจจะถ้าเกิดเป็นเรื่องของโปรเจกต์หรืออะไรต่างๆที่คุณคิดจะทำอยู่เนาะมันมีหลายอย่างที่คุณอยากจะทำเลยตรงเนี้ย สุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอนะคะคุณจะเจอสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำจริงๆ เอ่อสิ่งที่ภายในของคุณเรียกร้องให้ฟังเสียงความรู้สึกเดี๋ยวมันจะชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบเดี๋ยวคุณจะเลือกได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเฟิร์สเปิดขยายเพิ่มเนาะ อืม ความปรารถนาใดที่คุณกำลังจะสมปรารถนานะคะ Passion การเริ่มต้นใหม่งานใหม่ก็ได้ บางคนนะคะมีการที่แบบเอ่ออยากจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดทีเดียวแล้วกัน <laughs> ขออภัยค่ะทุกคน Seven of Wands อ่า เข้าใจละ โหย พูดเลยว่ากองเนี้ยไม่ธรรมดา คนกองนี้คุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีพรสวรรค์ อ่ะ แล้วก็ อยู่ในเส้นทางด้วยนะคะ สายพลังงานเชื่อเรื่อง เอ่อ สายพลังงานจักรวาลมีการทำสมาธิฝึกจิต จิตวิญญาณอะไรพวกนี้นะคะ ก็เฟิร์สจะบอกว่าเนี่ยเฟิร์สเพิ่งเข้ากลุ่มกลุ่มนึงเกี่ยวกับ เอ่อ การตื่นรู้เส้นทางสายจิตวิญญาณพลังงานเหมือนกัน ก็ทุกคนเข้ามาจอยกันได้นะคะ คือถ้าใครสนใจอยากเข้ามาจอยคือในกลุ่มไม่ตัดสินกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย อาจจะมีแบบคุยมีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะคะ ก็คือทุกคน free will เลย ชิลๆปล่อยชิล จะเข้ามาศึกษาเข้ามาแชร์ประสบการณ์หรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็แต่ละ เอ่อ อาทิตย์หนึ่งจะมี meeting call กลุ่มแชร์กันเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ใน ในกลุ่ม สาม วันนะคะ ในหนึ่งอาทิตย์ก็ สามารถเข้ากลุ่มได้เลย เฟิร์สแปะช่องทางการเข้ากลุ่มไว้ด้านล่างนะคะ ทักเฟิร์สมาได้เลย แอดไลน์ทักมาได้เลย อ่ะ มันมี energy นี้ขึ้นมาอีกนะคะ จริงๆคุณเป็นคนที่เก่งมาก เออ feel แบบเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นคนที่แบบวางแผนอะไรเก่ง manifest ได้ เป็นคนมีศักยภาพ แล้วไม่มีที่สิ้นสุดเลย คุณสามารถทำได้ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะต้องทำอะไร แล้วคุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้อะ อืม คุณชอบอะไร คุณจะทำอะไร คือมัน มันจะดีขึ้น มันจะแบบ มันจะปังแน่นอนอะแล้วก็แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยยังหลงเหลือ energy ของความขาดแคลนอยู่หรือเปล่า แบบ feel ที่แบบคุณรู้สึกว่ามันขาดอะ เออ ห้ามต้องแบบว่าคุณต้องเคลียร์ energy นี้ให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว คุณมีมันอยู่แล้ว เออ แล้วคุณจะ manifest คุณจะดึงดูดได้นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่า คุณมีพร้อมอยู่แล้ว ให้คุณแบบมีความอุดมสมบูรณ์แม้จะในปัจจุบันน่ะมันจะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่ามันยังไม่พอ อันนี้เท่ากับว่าคุณไปปิดกั้นหรือคุณไปยึดติดกับมันก็ได้ ให้แบบรู้ว่าเดี๋ยวมันมาแน่ๆ สิ่งที่คุณ manifest อ่ะ มัน มันมาแน่ๆ จักรวาล จักรวาลให้ ให้รางวัลคุณแน่นอนนะคะ แค่ ให้คุณทำ energy หรือ เอ่อ รักษา รักษาพลังงาน ปกป้อง protect พลังงานของคุณ ให้อยู่ในระดับความถี่ที่สูงไว้ ทำแบบให้อยู่แบบไม่มีความที่แบบคิดเยอะ คิดมาก แล้วก็อย่าไปแบบติดกับภาพลวงตาภาพมายานะคะ บางทีแบบความคิดคิดมากฟุ้งซ่าน หรือแบบเหมือนจิตคุณไปปรุงแต่งอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้มันจะมี feel ที่แบบอาจจะไปติดอยู่ในห้วงของความคิด คิดมาก หรือคิดอะไรอย่างเงี้ยเกินไปนะคะ เอ่อ มันจะแบบอ่ะ เฟิร์สคิดว่าน่าจะเข้าใจเนาะ แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยหลังจากที่มาฟังคลิปคุณจะปลดล็อกได้เลย ปลดล็อกได้เลย ไขกุญแจออก เนี่ย แล้วก็จะเริ่มนะคะ ปิดไปเลยเนาะ เนี่ยความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ ที่จะเข้ามา อะไรที่คุณอยากรู้คุณจะได้รู้นะคะ แล้วเนี่ยสมมุติว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณไม่มี passion คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีไฟที่จะทำอะไรเลย ฉันแบบ เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนี่ เดี๋ยวคุณจะมีค่ะ passion คุณจะมา passion มาเต็ม อุปสรรคฝ่าฟันได้นะคะ มีการที่แบบนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมกับ higher self มีมีการนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับภายในมากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณอยากรู้ก็ได้ ในสิ่งที่แบบคุณแบบคิดมากหรืออะไรตอนนี้ค่ะ นั่งสมาธิหรืออยู่กับปัจจุบันอยู่กับความสงบนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีปิ๊งแวบ มีภาพ มีคำพูด มีอะไรที่แบบคุณอยากรู้คำตอบมา แต่ให้แยกดีๆระหว่าง เอ่อ อัตตากับ ให้แยกดีๆระหว่าง คำตอบที่เป็นอัตตา คำตอบที่เป็นกิเลส รักโลภโกรธหลงหรืออะไรเงี้ย หรือคำตอบที่อยากอยากรู้จริงๆ สมมติคุณมีอะไรที่คุณแก้ไขไม่ได้ ปัญหาที่มันเข้ามาฉันจะทำยังไงดี ให้คุณพูดขอถามเลยในใจ นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิอยู่กับความสงบ พยายามแบบไม่ฟุ้งซ่าน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำอย่างเงี้ยค่ะ พยายามแบบถ้ามีความคิดก็ให้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจให้รู้พอว่าเนี่ยกำลังคิดอยู่อะไรเงี้ย มีสติ อืม นะคะ แต่จริงๆเฟิร์สคิดว่าเฟิร์สไม่ต้องบอกอะไรคนกองนี้มากเลย คุณเหมือนรู้อยู่แล้วด้วย รู้วิธีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ จะ manifest ได้เนี่ย คุณเชื่อมต่อนะ มีการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลด้วยนะคะ ส่วน practice tenderness คือเหมือน ความอ่อนโยน ฝึกความอ่อนโยนกับตัวเอง แล้วก็ผู้อื่นต่อสรรพสิ่งทุกชีวิต อันนี้อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับรักไร้เงื่อนไขก็ได้ ก็คือคุณต้องอันดับแรกเลยคุณต้องอ่อนโยนกับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆก่อน มากที่สุดอะ บางทีอะ ก่อนหน้านี้ใช่ไหม เฟิร์สมีความที่แบบอะ ฉันรู้แล้วว่าฉันรักตัวเอง แต่พอถึงเวลามีบทมา test จริงๆ ยังรักไม่สุดค่ะ ลองลองสังเกตตัวเองดีๆ ว่าจะไปเสียใจหรืออะไร อย่าลดคุณค่าตัวเองด้วย อีกอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ เหมือนคุณต้องอ่อนโยนกับทุกสรรพสิ่ง รักทุกสรรพสิ่งเท่าเทียมกัน อันนี้อาจจะอยู่ในแบบบทรักไร้เงื่อนไข เฟิร์สว่าทุกคนน่ะ พอฟังกองคนกองนี้คือรู้อยู่แล้วว่าไม่ธรรมดา มีของนะคะ เป็นคนมีของบางทีอาจจะถึงเวลาที่มาปล่อยของก็ได้นะคะ ก็มาปล่อยของในกลุ่มก็ได้ แบบมีความรู้มีอะไรที่รู้หรืออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลา meeting กันมาแชร์กันได้ค่ะทุกคน มีในกลุ่มแบบคนที่ไม่รู้ คนที่แบบต้องการคำตอบอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ ก็มาจอยกันจ้า โอเค ความปรารถนา เอ่อ ความปรารถนาของคุณเนาะ เฟิร์สบอกหมดแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ช่วงเวลาละกัน ช่วงเวลานะคะ ที่ คุณจะปลดล็อก หรือจะ manifest สิ่งที่หรือจะดึงดูดได้นะคะ สามวันต่อจากนี้ อ่าเฟิร์สมองว่าถ้าเป็นสามวัน คือเป็น feel ที่ไม่เกินสามวันเนี้ย คุณจะปลดล็อก คุณจะ ได้มีการตื่นรู้อะไรมากขึ้น เออ คุณจะได้มีการตื่นรู้อะไรมากขึ้น passion คุณจะกลับมานะคะ แล้วคุณจะมีวิธีการที่มัน manifest การดึงดูดที่มันเสถียรมากขึ้น energy ดีๆ คุณจะกลับมา คุณจะแบบปิ๊ง หรือไม่ก็อาจจะเป็นวันเนี้ย หลังจากที่คุณดูคลิปจบ คุณอาจจะคลิกคำ น้ำลายละ คุณอาจจะคลิกคำไหนสักคำหนึ่งของเฟิร์สแล้วแบบปลดล็อกได้ก็ได้ หรืออาจจะไปเจอทางสื่อ เอ่อ YouTube ช่องอื่น อะไรเลื่อนไถฟีดหน้า Facebook คุณอาจจะเจอคำพูดหนึ่งที่มันแบบ เอ๊ะ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะอ๋อกับมัน แล้วคุณจะปลดล็อกตรงนี้ได้ก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นมันจะไหลลื่นเลย หรืออาจจะปลดได้จากการทำสมาธิก็ได้ค่ะ อีกสักใบหนึ่งนะคะ อ้าว เดือนพฤศจิกายน อ่า เดือนนี้เดือน เอ่อ กันยาเนาะ จาก เอ่อ จากคลิป เขาเรียกว่าอะไรอะ จาก อ่ะ ที่ทำคลิปเนาะ กันยาตุลาพฤศจิกาประมาณ สอง เดือน ไม่เกิน สอง เดือนก็ได้นะคะ กับบางคนสิ่งที่ manifest สิ่งที่ manifest หรือดึงดูดอยู่อาจจะมา เออ คุณอาจจะ manifest เงิน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาภายในเนี่ย ไม่เกินเดือนพฤศจิ หรือใครที่มาดู แบบมาดูที่ไม่ใช่แบบว่าเดือนเดียวกัน มาดูหลังจากเดือนนั้นก็ นับเป็น time timeless แล้วกันเนาะ ก็คุณเจอคลิปตอนไหนก็นับไปตามนั้นเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนกองที่สองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ให้สมปรารถนาเร็วๆไวๆนะคะ ขอการ ขอจบการอ่านไพ่คลิป Pick a Card เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ